ใช่แล้วตากล้อง อ่ะคุณชูชัยค่ะขอถามถึงแฟชั่นเมื่อกี้นิดนึงค่ะ เห็นมีการยกตัวขึ้นด้วย
มาในธีมอะไร
คือพี่เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยต้องทำให้ถึงเนาะเพราะเราได้รับเกียรติจากทางห้างเป็นงานไพรด์แล้วพี่มีมีความรู้สึกว่างานนี้ดีมากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ดึงการท่องเที่ยวระดับโลกมาบ้านเรา
เออ เออ
ปกติพี่ไม่มางานแบบนี้มันงานน้องๆอ่ะเราผู้ใหญ่แล้วเนาะแต่พอดีเราได้รับได้เกียรติกับทางห้างกับทาง
เออ เออ
organize เนาะก็เลยไปทำให้ ก็บอกว่าเออไหนๆมาแล้วเราต้องทำอะไรที่ให้มันดูอลังการเป็นตัวพี่เพราะทำอะไรเล็กๆไม่อะใหญ่ๆใช่เนาะ
เออ
ก็คิดธีมขึ้นมาเมื่อวานนี้นะตุ๊ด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 จบเลย
เออ
ก็ไม่รู้ว่าทุกคน happy ไหม
เออ
อันนี้เรียกว่าคอนเซ็ปต์นะคะแบบลอยฟ้ามาเลยเมื่อกี้
เนาะ
คนบอกเพชรลอยได้ตอนที่โยนเรา
เพชรลอยได้
เพชรลอยได้เนาะ
เออ
<laughs> ก็เราอยากทำอะไรที่มันเหมือนเหินฟ้า เหินฟ้า
เออ
แล้วก็อะไรลอยอยู่บนฟ้าเนาะให้ความกระจรไกลของความไพรของเราเนี่ยไปทั่วโลกเลย เหินฟ้าไปทั่วโลกทั่วจักรวาลเลย สมเข้าสมกับชื่อเพจของพี่ชูชัย The Universe นะคะ แล้วก็เราพี่ก็มีไลฟ์สดให้ด้วย
เออ
อ่านะครับ
จริงๆตอนขึ้นไปกลัวไหมคะ
กลัวไหมคะ
กลัวก็เราไม่เคย <laughs> น้องช้อนจะไปกลัวหัวขมำลงมาอีกตกมาอีกเดี๋ยวหาว่าเป็นคอนเทนต์อีก
อ่า
มันไม่ดีไงมันอะไรหล่นบ่อยๆอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอ
เก่งมาก
จริงๆมีโอกาสได้ซ้อมไหมหรือคือแบบวันนี้
ไม่มีเลยไม่มีซ้อมไม่มีซ้อม แต่น้องก็บอกมั่นใจพี่แค่เขาเรียกนะเขมวพุงแล้วเก่งเก่งเก่งกล้ามขา
อื ม เออ
มันจะแน่งแต่ถ้าทำซ้อมเนี่ยมันเขย่า แต่ตอนเขาเดินอ่ะเขาเขย่าไม่ใช่พี่เขย่านะ
เออ
กลัวกลัวตกมาตกมาตายเลยอายก็ตายเลยอ่ะใช่ไหมฮะ
อย่างปีนี้ก็เป็นปีแรกของ
ปีแรกที่พี่มาเดินปกติพี่พี่พี่รู้ข่าวอยู่แต่ไม่เคยเดิน ปฏิเสธตลอดไม่เอา แต่ปีนี้เราก็อ่ะมานิดนึงเนาะ
อย่างวันนี้ในมือก็ถืออะไรมาด้วยครับที่เป็นพาน
เพื่อเพื่อ อ๋อนั่นเป็นสัญลักษณ์พี่เพราะว่าพี่นับถือท่าน
เออ
และอีกอย่างหนึ่งพี่อยากให้การเดินเนี่ยราบรื่นอย่ามีปัญหาเนาะการสมมติว่าน้องเหวี่ยงไป
เออ
เกิดป้องไปแล้วคอหักเงี้ยทำไงใช่ไหมเราเห็นเป็นเรื่องเล่นไม่ได้เพราะพี่นับถือองค์พระศิวลึงมาก
เออ เออ
ก็เลยน้องอ่ะใส่ทุกคนเพื่อให้งานราบรื่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็นับถือองค์พระปัดขิกอยู่แล้ว พี่อยากว่าเชิดชูท่านเนาะเพื่อให้คนเห็นสมมติว่าภาพออกไป เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะมันคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเราดังมาก ทุกคนที่ทำมูเตลูจะได้ขายดีขายดีขายดีหมดเลยอะไรแบบนี้ครับ
อย่างอย่างความเป็น แอล จี บี ที คิว อย่างปีนี้ก็มีการจดทะเบียนสมรสได้แล้ว
ดีใจมากดีใจมากที่ว่ามีแบบนี้เนาะคนได้แต่งงานกัน จริงๆอันนี้เรามันที่ฮอลแลนด์หรือเมืองนอกเนี่ยซานฟรานเนี่ยเขาแต่งกันมานานแล้ว แต่บ้านเราเพิ่งจะ issue กฎหมายออกมานะ ดีใจมากที่มีตัวนี้ทำให้ทุกคนเนี่ย ยอมรับในความเป็น แอล จี บี ที เพราะบางคนเนี่ยต้องอยู่แบบหลบๆเนาะเป็น อี แอบอะเออพูดง่ายๆ ตอนนี้คือ open ละทุกอย่างยอมรับว่าจริงๆ แล้วเบื้องหลังของธุรกิจหรือว่าหมอหรือว่าทุกการศึกษาทุกองค์กรเนี่ยเบื้องหลังคือ แอล จี บี ที ทั้งนั้นเลยนะ ที่เป็นเบื้องหลังทำไม่ว่าละครนักแสดงนักร้องเป็นอย่างนี้หมดเลย ต้องโชว์ความนี้เพราะตอนนี้คนจะมองว่า แอล จี บี ที เป็นแนวแบบจำอวด ตลก ขายแต่ตลกไม่ใช่ ความสามารถของเรามีเยอะมาก เลยต้องทำให้เห็นว่า แอล จี บี ที คือหนึ่งในหนึ่งในก็เรียกเพศที่สำคัญมาก ๆ ด้วยเป็น special ที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยมีสีสันเออความคิดความครีเอทีฟความ creation เหนือเหนือ incredible เออ incredible กว่าคนปกติเนาะแต่ก็ไม่ได้ว่าเพศอื่นไม่ดีเนาะมันเป็นอะไรที่ให้คนยอมรับมากขึ้น แล้วแสดงออกได้มากยิ่งขึ้น มีสรีมีอิสระเสรีทางความคิดและจิตใจด้วย อะไรประมาณนี้ครับ
อย่างวันนี้แต่งตัวออกมาข้างนอกในธีมนี้คือใช้เพชรเยอะไหมคะ
ก็อันนี้พี่มีอยู่แล้วเนาะ
อ่า
ก็หลายร้อยล้านน่ะ
วันนี้คือแค่งานข้างนอกเราก็หลายร้อยล้าน
ก็มันมีอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
เราก็ติดมาแค่นั้นเอง
เออ
วันนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
คือละ
หลายร้อยล้านพี่ไม่ได้นับเนาะเออเนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้วงนี้วงเดียวก็เกือบร้อยแล้วมันสามสิบกว่ากะรัตแล้วนี่มันเม็ดละห้าเกือบเออมีตั้งแต่ห้าไซส์เล็กแล้วก็ไล่มาสิบกว่ากะรัตด้านหน้า
อ๋อ
มันมีใหญ่มีเล็กเป็นเป็นวิวิ fancy yellow ก็แพงมากแพงกว่าเพชรขาวสามเท่า มันก็หลายร้อยล้านเนาะ
การที่ การที่ใส่ออกมาข้างนอกเยอะๆอย่างนี้กลัวจะกลัวจะหาย
เอาไม่ไม่เดี๋ยวก็ถอดแล้ว
กลัวจะหายไหมคะ
เนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ถอดเก็บละใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วพี่เอาทีมมาเยอะ มันไม่กล้ามายุ่งฉันหรอก
อ๋อ
ก็เรียกว่าแบบวันนี้เพชรร้อยล้านลอยฟ้าได้ไง
เออ
<laughs> ไม่เคยทำแบบนี้ไอ้ลอยฟงลอยฟ้า
อ่า
แต่ว่าน้องเขาลอยตัวพี่แค่เนาะ
อ่า
นิดนึง
อ่า
ใช่ใช่เราอยากให้ สีสันของงานมันแบบ เพราะว่าเขาให้พี่เดินกลุ่มแรกด้วยนะ ตอนแรกกับน้องมาตูมเนาะเดินมาอันแรกเราก็อยากเออทำทั้งทีให้มันตีข่าวให้คนรู้จักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้บ้านเราว่าอุ้ตายแล้วบ้านเรามีอะไรเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะ แม้แต่ร้านเพชรเนี่ยก็ยังเป็น แอล จี บี ที
อ่า
ใช่ไหมครับอ่า
อ่ะพี่ชูชัยรู้สึกยังไงบ้างที่ อ่าเรื่องเพชรหายที่ผ่านมาคนไม่เชื่อว่ามันคือเรื่องจริง
อ๋อช่างเขาก็มันหายไปแล้วจะทำไงอ่ะ
อืม
มันหายไปแล้วเพราะว่ามันมีเหตุเนาะ คือตอนนั้นมันไปตีมบางคนไม่เข้าใจว่าดัดจริตใส่ไปทำไม
อืม
มันเป็นธีมที่เป็นแฟชั่นโชว์แล้ววันนั้นเนี่ยพี่เพิ่งไปรับของมาจาก wholesale ซึ่งเขาจะปิดกิจการไปแล้วพี่ก็ซื้อเข้ามาตั้งหลายร้อยแล้ว ถ้าดูในคลิปจะรู้บางคนก็ไม่เข้าใจ พี่ก็เลยเอามาใส่นิดนึง ใครจะไปรู้ว่ามันจะตก ไม่มีใครคิดหรอก
อืม
แต่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นตาข่าย ถ้าสมมติว่าไม่มีตาข่ายนะตกยังไงเป็นพื้นตัน
อืม อืม
มันก็อยู่ในนั้นถูกไหม แต่มันเป็นตรงนั้นเรามันเพลินไง ใครจะไปรู้ว่ามันจะจะมันจะไปเกี่ยวหัว คือมันตุ้งติ้งอะตรงเตงแล้วไปเกี่ยวตรงห่วงตะข่ายพอดี มันเลยปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
ก็คือเราไม่ได้ worry ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่แล้วเป็นไร
ช่างเขาเหตุการณ์ถ้าดูดีๆจะเข้าใจว่ามันเป็นอะไรถ้าไม่ใช่ตาข่ายมันก็ต้องอยู่ในเรือ
อืม
แต่นี่เป็นเพราะตาข่ายมันเกี่ยวแล้วมันลงไปในทะเลเลย เพราะใต้ตาข่ายมันมันโปร่งไง มันไม่ได้มีไม้รองอ่ะ ถ้าถ้าเห็นจะเห็นไหมตาข่ายเพราะเขาต้องการเอาไว้ถ่ายรูปเราไว้สนุกสนานถ่ายรูปกันอยู่แล้ว แล้วเราจะรู้ไหมว่ามันจะหลุด เราไม่รู้ บังเอิญตุ้งติ้งอ่ะมันสอดเข้าไปในตาข่ายพอดี มันเลยปึ้งหายไปเลยลงทะเลไปเลยอย่างเงี้ย
ได้นะคะสามสิบล้านหล่นลงไปกับทะเล
เสียดายนะ แต่เราก็ต้องทำใจให้ได้เนาะ เพราะว่าพี่ปฏิบัติธรรมให้มองว่าของนอกกาย อะไรถ้าเราเป็นเจ้าของมันเราจะเป็นทาสมันทันที ถ้าเราไปยึดไปเกาะตรงนี้ มันก็จะมีความสุขสมมติว่านี่เดือนกว่าแล้วนะ ถ้าพี่บัวไปพะวงตรงนี้ พี่ก็ทุกข์มาเดือนกว่า เราจะหมดกำลังใจในการทำงาน ช่างมันช่างมัน
เยอะ
เดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ มันของนอกกายเนาะตราบใดเรามีลมหายใจเรายังยังหามันไม่ได้ใหม่ๆได้เนาะ
ยังย้อนไปวันเกิดคนก็จับจ้องระหว่างคุณชูชัยกับไนกี้ในสระค่อนข้างที่จะแนบแน่น
อ๋อ เดี๋ยวจะไปออกรายการแฉเนี่ยสัมภาษณ์
เออ เออ
อ่า
คนก็มองว่ามันมีอะไรมากมายไปกว่านั้นหรือเปล่าคะ
น้องเป็นคนดี พี่ก็พูดได้แค่นี้แหละ น้องเป็นคนดีแล้วก็สนิทกัน
เออจริงๆสนิทมานานยังอะ
กันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ
เออ
มีซีนใหญ่แบบถือ
เออ
ไม่น้องเขาน่ารักแล้วก็เป็นคนนิสัยดี แล้วก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะก็แวะเวียนกันไปมาอะไรประมาณนี้ครับ
สนิทมานานยังอะครับพี่คุณชูชัย
ก็ตอนนั้นน้องโก้แนะนำให้รู้จักก็ก่อนโควิดอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเออมีอะไรเดี๋ยวจะให้เธอเดินอะไรประมาณนี้
อ่า เออ
แล้วห่างหายไป แต่ก็มีมากินข้าวบ้างอะไรบ้าง
หลายคนก็จับตาว่าแบบพี่ชูชัยเองแบบ ดู take care เขาเป็นพิเศษ
จริงเหรอ มันแสดงออกมาขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เสร็จเราก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่สนิทกันน่ะเนาะ
เออ
มันสนิทกันก็เลยแบบ ก็คุยกันน่ะ
คุยกันทุกวันไหมคะปกติ
ก็ไลน์คุยกัน ยิ่งช่วงนี้คุยกันเยอะขึ้นด้วยซ้ำ
อืม เออ
เพราะจริงๆเขา ถ่ายละครคิวก็เยอะมาก
เออ
แล้วพี่มาทำไลฟ์สดเนี่ยก็คิวเยอะมาก แทบจะไม่ค่อยได้คุยอะไรเท่าไหร่ แต่ว่างก็จ้าจ๋านิดหน่อย
หลังจากฉากนั้นเอ้ยที่มันออกไปที่เหมือนแบบหน้าใกล้กันมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆน้องเขากังวลไหมหรือได้มีการคุยอะไรกันไหม
มันไม่อะมันมันมัน คือมันน่าใกล้กัน เพราะว่าหนึ่งเขาก็ห่วงเราเนาะแล้วเราคุยกันเรื่องเขาบอกว่า พี่ทำไมตัวหอมจัง
เออ
พี่ว่าน้ำหอมคริสอะหอม แล้วก็เลยลงมาดมเออหอมพี่ ผมชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย มันสนิทกันไงเขาก็ถามงี้ เราจะรู้ไหมว่าเขาจะลงมาดม ก็บอกเออมันหอมจังเลยหอมจังอะไรอย่างเงี้ย ไม่ตื่นเต้นเฉยๆอ่ะเฉย
มันรู้สึกกระชุ่มกระชวยไหม
ๆก็ดีนะรู้สึกดี
ฮะ อ๋อ
อะไรดอกอะไรเหมือนดอกไม้มีแมลงมาดมมันก็ต้องดีถูกไหมล่ะ
แล้วแล้วคนคนมองว่าเหมือนแบบเราใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ no พี่เป็นคนไม่เปย์อยู่แล้วห้ามพูดเรื่องนี้เลยเราคบกันที่ใจแล้วพี่เชื่อว่าที่เราคุยกันเนี่ยเขาชอบความที่พี่ตัวตนของพี่เป็นแบบนี้เพราะพี่เป็นคนชอบสอนเธอต้องอย่างนี้สิเธอต้องอย่างนี้สิอะไรเงี้ยเขาพี่ว่าเขาชอบพี่ตรงนี้ความเป็นผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจเขาอยากเรียนรู้ตรงนี้เพราะเขาเป็นดาราเนาะเขาก็อยากมีความรู้อยากสำเร็จมาอย่างไงเขาอยากรู้ตรงนี้ไม่ใช่เอาเงินไปเปย์แล้วมาคุยกันไม่ใช่
เออ
น่าเกลียดมากเลยไม่ใช่แบบนั้นนะเราไม่ได้คบกันแบบนั้น
ที่คุยกันนี่คุยกันในเชิงแบบปรึกษากันหรือว่า
ปรึกษาการคุยธุรกิจแล้วพี่เป็นคนชอบสอนมีเราจะแนะนำเขาว่าอย่างนี้อย่างนี้เขาชอบตรงนี้มีอะไรเวลาเขาว่างเขาปรึกษาพี่พี่อย่างนี้ดีไหมครับอย่างนี้ดีไหมครับการดำเนินชีวิตอะไรแบบนี้
จริงๆไนกี้สเปคไหมคะเพราะว่าเขาก็หุ่นแซ่บกล้ามเกิมอะไรใด
ก็ดีนะน้องเป็นน่ารักแล้วตัวใหญ่แล้วแล้วธีมวันนั้นมันลงตัวพอดีเนาะเขาตัวใหญ่แล้วก็หุ่นดี ชอบคนตัวใหญ่ๆไม่ชอบคนตัวเล็ก
ตัวพี่ชูชัยมีแบบแอบหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมแบบ
ๆมันหวั่นจนไม่หวั่นไงแล้ว <laughs> มันหวั่นไม่หวั่นไงแล้วเนาะเออ
เออ
เราก็ส่วนใหญ่จะมีข่าวกับดาราหลายคนเนาะ แต่ก็เออไม่พูดดีกว่า
เอา
ๆแต่แต่แต่ไนกี้เขาเคยบอกว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเรื่องเพศเรื่องอะไร
เรื่องเพศว่าไม่ว่าจะ
ใช่ใช่เขาเคยคุยกับพี่ ว่าเขาไม่ปิดกั้นเรื่องพวกนี้เลยเขา accept ตรงนี้เขาเป็นคนรุ่นใหม่อ่ะเพราะเดี๋ยวนี้ เจนวงเจนวายมันเปิดเผยกันหมดแล้วเนาะไม่ต้องอะไรเราเห็นดาราหลายๆคู่ที่มาก็เปิดเผยกันหมดเนาะ
ถือว่าเราสนิทกับไนกี้ที่สุดนะเวลานี้
ถ้าพูดอย่างนี้ก็น่าจะใช่เนาะ <laughs> ก็น่าจะใช่ครับ
ที่มองที่สนิท
ก็สนิทกันก็มีน้องนายบงนายแบบที่โทรมาปรึกษาส่วนใหญ่จะคุยเรื่องงานแล้วบางคนก็แบบว่าพี่ตอนนี้ผมลำบากเลยทำไงดีพี่จะสอนปรัชญาชีวิตไงเพราะพี่เรียนธรรมะพี่พี่สอนปฏิบัติธรรมทุกครั้งเราพูดไปเรารู้สึกว่าเราได้บุญแล้วก็รู้สึกชีวิตเขาก็ดีขึ้นเอาไปปรับปรุงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราเรายินดีที่คุยเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะถ้าทุกไลฟ์จะเห็นเลยว่าพี่จะพูดแต่เรื่องนี้ตลอด ก่อนขายเพชรเนี่ยพี่จะพูดเรื่องนี้ตลอดเลยเราอยากให้กำลังใจคนตอนนี้คนท้อแท้เยอะเศรษฐกิจไม่ดีอะไรประมาณนี้ครับ
พี่ชูชัยอยากฝากอะไรถึงคนที่แบบคิดว่าเราใช้เงินแบบเปย์ผู้ชาย
พี่บอกเลยนะครับว่าการที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้บางคนมองว่าใช้เงินเนาะ มันก็เหมือนกับบาร์โฮสแม่ มันเหมือนเสื้อจะได้ใจเขาเหรอไม่ใช่ ความที่จะได้ใจเขาคือคุณงามความดีเราแล้วถ้าเราจะคบใครเนี่ยพี่รู้สึกว่า เราควรจะสอนเขาเนี่ย ตกปลาได้ด้วยเบ็ด แต่ไม่ใช่ทอดปลาแล้วยัดใส่ปากวันหนึ่งไม่มีเราเขาตายทันทีเลยนะสอนให้เขาตกปลาได้ ดังนั้นเขาอยู่ได้ตลอดแล้วเขาจะรักเรามากตรงนี้เพราะทุกคนมีศักดิ์ศรีทุกคนมีศักดิ์ศรีแน่นอนความเป็นคนน่ะเขาอยากได้ตรงนี้มากกว่าที่เราจะเอาเงินไปเปย์เขาแต่ถ้าใครคบพี่เพราะว่าต้องการเปย์ เราดูทีนึงก็รู้ไม่ได้โง่หรอก พี่เป็นนักธุรกิจ
เออ
ดูทีนึงก็รู้อย่ามายุ่งกับฉัน
เออ
ใช่ไหม
เออ
ก็แค่นี้ไม่มีอะไรเลยครับ
ก็ถือว่าพี่ชูชัยไม่แคร์ คนที่แบบมาพูดมาว่าเราอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แคร์ไปก็ทุกข์ไปแล้วไปก็เลยผูกใจเจ็บเราจะเจ็บใจเองนะเพราะคนสามารถพูดอะไรก็ได้พูดได้ดีก็ได้เสียนะแต่เท่าที่ดูเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือชอบพี่ น้อยมากที่ เบรมหรือว่าดราม่าน้อยมากพี่ถือว่าโอเคแล้วเพราะพี่วางตัวในสังคมไม่เคยมีอะไรด่างพร้อยเนาะแต่ธรรมดาในในจุดที่ว่าเราเป็นคนในจุดนี้มันย่อมมีกระแสอะไรที่ตีบ้างอะไรแต่น้อยมากพี่ถือว่าน้อยที่สุดแล้วไปดูคนอื่นเยอะกว่าเราเยอะ ครับ
โอเคค่ะ